ไม่ถอดนวมก่อนเหรอ
มีแล้วไปถอนนวมไป
โดนจุดโฟกัสเลยครับน้องนี่ก็ตั้งก็พยายามจะหมุนเต็มที่แล้ว
ไม่เป็นไร
จิ๊บจิ๊บสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องแฟนเพจมวยทูเดย์นะครับก็ช่วงที่สองครับ
จิ๊บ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 
ก็รองผู้เอกของรายการเป็นทางด้านเพชรแสนเก่งนะครับที่
จังหวัดด้วย ห้ามแล้ว
หมอไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงใช่ไหมครับหมอครับเอาหมอ
จาก ยอดพลัง ใต้ครับนายก
ฟื้นแล้วฟื้นแล้ว
ฟื้นแล้วนะครับ
ครับไม่เป็นไร อ่ะแกะเลยครับนักมวยรู้เรื่องแล้ว
ฟื้นเลยใช่ไหมหมอ
คนเดียวเหรอมาคนเดียวอ่ะ
ฟื้นแล้วฟื้นแล้ว
เรียกไปคนแรกแกะสองข้างเลย
ได้เลย
มา เดี๋ยวค่อยแกะอะไรตัวใหญ่ไม่รีบจะเลิกแล้วมวย มาสัมภาษณ์เลยดูได้ไหม ดูได้ยัง
ฟื้นอย่างน้องเป็นไงบ้างรู้ไหมรู้ตัวไหมบนเวทีเราโดนอะไรครับ
ดูได้ยัง
ไม่รู้ตัวนะจังหวะแรกรู้ไหมว่าโดนอะไรเหมือนจะโดนศอกหรือเปล่าน้อง
มืดมืดเลยครับ
คิดไหมเกมจะจบเร็วขนาดนี้ครับ ระวังเกมวางแผนมาไงวันนี้
ก็กะว่าจะปั้มตี
จะปั้มตีก็ ช่วงแรกๆเราก็ถือว่าทำได้ดีเลย แต่ว่าหมัดมวยอะไรก็เกิดขึ้นได้มันขอมันโดนกันได้นะน้องมัน
คิดว่าถ้าไม่พลาด โดนก่อนวันนี้น่าจะสนุกไหมครับปลายๆ พอเราเข่าในก็เหนียวอยู่แล้วเนาะกะว่าวางแผนว่าตีเข่าเลยวันนี้เนาะ แต่ว่าไปพลาดก่อนเลย นี่อันนี้ก่อนอันนี้ก่อน
เสียดายไหมน้อง เมียฉีดล่วงหน้าก่อนชกไหมครับ น่าจะมีอยู่แล้วนะ
เราแพ้พลังหนุ่มมีกี่ไฟต์แล้วนะ
นี่ ติดแขนเดี๋ยวแขนหลุดอะไรหลุด
สองไฟต์อะ ไฟต์แรกที่แพ้คะแนน ที่สงขลาเนาะ
น้องสั้นๆเลยอยากจะพูดอะไรกับแฟนมวยทั่วประเทศที่ติดตามเราวันนี้หน่อยครับ
ก็ขอโทษด้วยนะครับพลาดครับวันนี้ครับ
จะได้ลืมตาง่ายๆ
อยากจะขอโทษใครเป็นพิเศษไหมน้องที่มาตามเชียร์เราวันนี้
ก็ขอโทษนะบอยครับ ครับก็ขอโทษทุกคนนะครับ
ครับผมน้องไม่เป็นไรสู้ต่อไปครับผม
ก็เป็นกำลังใจให้นะครับ
เป็นกำลังใจให้ครับ
เรา